สวัสดีครับผมนัทนะครับ หรือว่ารู้จักกันในกลุ่มก็คือนัทสปูนนะครับ แรงไม่เท่าเงาไว้ก่อนนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถ AE สุดที่รักของผมนะครับ ได้ทำการเคลือบแก้วไป อยากจะให้ดูว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย ผมจะเปิดร้านนะฮะแต่คือรับทำเฉพาะที่บ้านนะครับเสาร์อาทิตย์เท่านั้น รับจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็คือติดตามหน้า Facebook ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูผลงานตัวนี้นะครับ ลองไล่น้ำดูเลยครับ สังเกตนะครับ เม็ดที่ได้จะเป็นเม็ดกลม เม็ดกลมสวยงามเลย นะฮะเม็ดการ coating นะฮะ น้ำวิ่งวิ่งอย่างนี้เลย นะฮะ ไม่ต้องย้ายนะครับ นี่ฮะ น้ำกิ้งวิ่งเหมือนใบบอนนะฮะ ราคาที่เรารับทำก็คือประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับ กระจังหน้า FX เขาว่าของแพงผมก็เคลือบเลย สวยครับ แต่ผมจะรับทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็รบกวนจองคิวล่วงหน้านะครับผม ฮะแล้วก็ดูผลงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะขอฝากร้านไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่รู้จักฝีมือผมหรือว่ารู้จักเห็นรถผมเนี่ยจะรู้ว่าผมที่เป็นคนปานี่นะครับในด้านนี้ ครับผมขอบคุณมากครับ